ช่วง108สุขภาพ 37 องศา หัวใจนะคะก็ถือว่าเป็นอวัยวะสำคัญของร่างกายนะคะที่ทำงานหนักตลอดเวลาค่ะ และก็คอยสูบฉีดโลหิตนะคะไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆของร่างกายด้วยนะคะ ซึ่งจังหวะการเต้นของหัวใจเนี่ยก็สามารถบ่งบอกได้นะคะถึงความผิดปกติและก็สุขภาพของเราค่ะ แล้ววันนี้นะคะวุ้นก็เลยมาที่โรงพยาบาลเวชธานีค่ะ เพื่อจะมาปรึกษาคุณหมอถึงเรื่องนี้กันค่ะ และตอนนี้นะคะผู้ที่จะมาดูแลหัวใจให้พวกเรานะคะ ก็คือศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติชัยภูริปัญโยนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์หัวใจโรงพยาบาลเวชธานีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหก่อนอื่นต้องถามเลยนะคะ ว่าสำหรับภาวะหัวใจเต้นผิดปกติเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
การเต้นหัวใจผิดจังหวะนี้ก็เกิดขึ้นได้หลายแบบด้วยกัน
ค่ะ
อาจจะเต้นช้าก็ได้นะครับอย่างที่ว่าถ้าต่ำกว่า 40 หรือเต้นเร็วเกินไปก็ได้
เต้นเร็วเกินไปก็ได้
หรือว่าอาจจะมีการเต้นหัวใจที่ไม่สม่ำเสมอก็ได้
อืม ค่ะ
ซึ่งเกิดทั้งได้ในกรณีที่หัวใจเต้นปกติก็ได้เป็นแบบสะดุด
อืม
หรือเต้นเร็วก็ได้ เต้นเร็วแบบไม่สม่ำเสมอ
ค่ะ อือฮะ
หรือเต้นช้าแต่ไม่สม่ำเสมอก็มีเหมือนกัน
และอาการที่เราสังเกตได้ชัดๆเลยนี่คืออะไรคะ
ครับ คือบางคนอาจจะไม่มีการเลยก็ได้นะครับ
อ๋อเหรอคะ
แต่บางคนก็ถ้าหัวใจเต้นไม่สม่ำเสมอแบบสะดุดเนี่ย คนไข้รู้สึกว่าถ้าหัวใจจะเต้นสะดุดคล้ายๆตกวูบจากเหว
อ๋อจะรู้สึกวูบ
นะครับ บางคนก็จะคล้ายๆกับปลาตอดติ๊กๆๆในหัวใจนะครับนั่นแสดงว่าเป็นการเต้นแบบสะดุดแบบสั้นๆนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
แต่บางคนที่แบบมีวงจรรับไฟฟ้าในหัวใจแบบเต้นเร็วเนี่ย ก็จะอยู่ปุ๊บปั๊บเหมือนเปิดปิดสวิตช์นะครับ ตุ๊บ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 ขึ้นมาเลย
อ๋อ ค่ะ
เปิดปิดที่ว่าเวลาเป็นเนี่ยก็เป็นขึ้นมาทันที แล้วเวลาหยุดเนี่ย ก็จะหยุดทันทีเหมือนกัน
แล้วในทางการแพทย์นะคะเราจะมีวิธีการตรวจหาความผิดปกติครั้งนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ขั้นแรกคือว่าเราจะต้องมีการตรวจร่างกายนะครับ ซึ่งถ้าคนไข้เกิดมีอาการขณะนั้นเนี่ยถ้ามีแพทย์ตรวจเราก็จะสามารถพบความผิดปกติได้ ขั้นที่สองคือการซักประวัติบางอย่างนี่จะทำให้บอกได้เลยว่ามีหัวใจผิดจังหวะเช่นอยู่ๆแค่ปุ๊บปั๊บหัวใจเต้นเร็วขึ้นมาตุ๊บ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 เลยเนี่ยนะครับ ก็จะบอกได้เลยว่าน่าจะมีการเต้นหัวใจผิดจังหวะถึงจะร่วมกับการที่หน้าอกเต้นด้วยเนี่ย มักจะแสดงชัดเจนว่ามีการเต้นหัวใจผิดจังหวะแบบมีวงจรรับไฟฟ้าในหัวใจ นะครับ ขั้นที่สามก็คือว่าเราคือการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ ก็เป็นการตรวจวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้วเราสามารถจะบอกจังหวะการเต้นของหัวใจได้ แล้วก็ที่ผิดปกติเนี่ยเป็นแบบไหนทำให้สามารถรักษาได้ถูกต้อง ขั้นตอนที่สี่คือว่าในกรณีบางคนเนี่ยเนื่องจากว่าการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจอาจจะตรวจ ที่คนไข้มาโรงพยาบาลคนไข้อาจจะไม่มีอาการ
อืม
ดังนั้นเราจะมีการบันทึกการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจให้นานขึ้น เราก็จะสามารถให้เครื่องเนี่ยติดตัวคนไข้ไปเป็นแบบพกพา บันทึกได้ 24 ชั่วโมง เราเรียกว่าเป็น Holter Monitoring เราก็จะสามารถพบการผิดจังหวะเนี่ยได้ง่ายขึ้นสำหรับการรักษาหัวใจที่เต้นผิดจังหวะเนี่ยนะครับ ก็ประกอบด้วย อันที่หนึ่งก็คือว่าเราพยายามหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไร แล้วเราแก้ไขที่สาเหตุนั้นเช่นบางคนเป็นจากดื่มกาแฟมากเกินไปเราก็ลดกาแฟหรือชาลง
ค่ะ
นะครับหรือยาบางชนิดเราก็หยุดไปเนี่ยอาการไข้ก็จะดีขึ้นนะครับ
อืม
ประการที่สองคือ เมื่อเราสาเหตุต่างๆไม่เจอแล้วเนี่ยเราก็มีการรักษาด้วยยา
ค่ะ
นะครับก็ทำให้การเต้นหัวใจที่เต้นเร็วหรือเต้นสถิตเนี่ยดีขึ้นได้
ค่ะ
นะครับ ประการที่สามคือปัจจุบันเรามีการรักษาด้วยเทคโนโลยีใหม่ ในพวกที่หัวใจเต้นเร็วแบบมีวงจรลัดไฟฟ้าในหัวใจเนี่ยเราอาจจะใส่สายสวนหัวใจเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพ
ค่ะ อันนี้นั่นเอง
อันนี้ก็เป็นภาพนะครับเป็นภาพสายสวนหัวใจ
ค่ะ
นะครับ ก็จะเป็นทำด้วยพลาสติกอ่อนๆนะครับเหมือน PVC นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วตรงที่ปลายเนี่ยมันเป็นขั้วโลหะอยู่
อืม
นะครับเราก็สามารถเข้าไปบันทึก กราฟไฟฟ้าภายในหัวใจได้
ค่ะ
นะครับและทำการกระตุ้นว่าให้เกิดหัวใจผิดจังหวะ แล้วเราก็ขยับสายเนี่ยไปเพื่อให้ดูว่าตำแหน่งวงจรรับหัวใจผิดจังหวะเนี่ยอยู่ตรงไหน นะครับสำหรับในกรณีที่หัวใจเต้นช้ากว่า
ค่ะ
ธรรมดานะครับเราก็จะมีเครื่องกระตุ้นหัวใจ
อ่า
นะครับซึ่งอันนี้คนไข้โดยทั่วไปจะกลัวนะครับก็ฟังดูมันก็น่ากลัวว่าเป็นการฝังเครื่องแต่ความจริง เป็นการผ่าตัดเล็กนะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องเล็กขนาดนี้ขนาดนี้เท่านั้นเองนะครับเทียบอยู่ในฝ่ามือผมนี่ถือว่าเล็กมาก
เล็กมากค่ะนี่ค่ะ
อันนี้เราฝังเข้าไปในตัวคนไข้ครับแต่ว่าไม่ได้ผ่าเข้าไปในหัวใจนะครับเราจะกรีดเป็นตรงผิวหนังตรงบริเวณหัวไหล่ข้างซ้ายเนี่ยครับเป็นแผลเล็กๆประมาณ3 เซนกว่าๆเนี่ยครับ
ค่ะ
อยู่ใต้ผิวหนังตรงผิวหนังก็พอและตรงผิวหนังเนี่ยมันตรงนี้จะมีเส้นเลือดดำซึ่งวิ่งเข้าสู่หัวใจ
อืม
เราก็สอดสายเนี่ย จากเส้นเลือดเนี่ยไปยังหัวใจแล้วก็วางสายที่ตำแหน่งหัวใจพร้อมที่จะกระตุ้น แล้วเราสายเนี่ยต่อกับเครื่องอันนี้แล้วสอดใต้ผิวหนังแล้วเย็บแผลปิด
อืม
ก็ใช้เวลาทำประมาณไม่เกินชั่วโมงหนึ่งนะครับก็ช่วยได้ในกรณีหัวใจเต้นช้ากว่าปกติ
ค่ะ อืม
อย่างเช่นคุณเต้น30 40ด้วยการวูบเป็นลมบ่อยๆเครื่องนี้ก็ทำให้กลับมาเต้น60 70 80ได้
ค่ะอันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อันนี้จะมีเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับเป็นเครื่องใหญ่หน่อย
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเครื่องเรียกว่าเป็นเครื่องช็อคไฟฟ้าหัวใจแบบอัตโนมัติ นะครับแต่ในคนไข้บางคนเนี่ยการเต้นหัวใจผิดจังหวะแบบเต้นพลิ้วแบบนั้นเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นเองที่บ้านซึ่งถ้าไม่มีเครื่องก็จะเสียชีวิตเราก็จะสามารถใช้เครื่องนี้ฝังติดตัวแค่โดยลักษณะแบบเดียวกับเครื่องกระตุ้นหัวใจเมื่อกี้แต่เมื่อกี้อาจจะนี้ทำหน้าที่เป็นการช็อคแทน
ค่ะ อืม
นั้นเมื่อมีการเต้นใจผิดจังหวะเมื่อไหร่ปั๊บเครื่องจะทำงาน
ค่ะ
ภายใน10 วินาทีนั้นก็กลับมาเป็นปกติได้
คุณผู้ชมคะดีมากๆเลยนะคะที่ตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีก็สามารถรักษาสภาวะการเต้นผิดปกติของหัวใจได้แล้วนะคะแต่คุณผู้ชมอย่าชะล่าใจไปนะคะยังไงก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองแต่ถ้าเริ่มมีอาการแล้วนะคะหรือว่าไม่แน่ใจเนี่ยก็อย่าลืมมาปรึกษาแพทย์หัวใจด้วยนะคะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับศาสตราจารย์นายแพทย์เกียรติชัยภูริปัญโยนะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์หัวใจโรงพยาบาลเวชธานีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โรงพยาบาลเวชธานีขอเชิญทุกท่านร่วมงาน World Heart Day at เวชธานีครั้งที่ 2 พบกับกิจกรรมการตรวจสุขภาพหัวใจ น้ำตาลในเลือด และร่วมพูดคุยเคล็ดไม่ลับกับการมีสุขภาพดี โดยสเตฟานและน้ำฝนกุลณัฐพร้อมช็อปสินค้าและบริการสุขภาพอื่น ๆ อีกมากมาย ในวันเสาร์ที่ 19 กันยายนนี้ ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น สอบถามรายละเอียดได้ที่ call center 027340000
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลเวชธานี ลาดพร้าว 111 โทร 02 734 0000